Pulsar หรือว่าดาวนิวตรอนที่แผ่รังสีออกมาความแรงสูง เป็นประภาคารในเอกภพ ลักษณะจะเป็นยังไงนั้นเรามาฟังรายละเอียดกันเลยครับ
สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องของวัตถุที่แปลกๆ ที่อยู่บนท้องฟ้าวัตถุนี้กันนะครับ อะไรคือ Pulsar นะ อันนี้จาก space dot com นะครับ Pulsar เนี่ยก็คือจะเป็นจุดสีชมพูที่อยู่กลางรูปนะ มักจะอยู่ใจกลางกาแล็กซี่ Pulsar เนี่ยมันคือวัตถุอะไร คือแต่ก่อนเนี่ยเขาก็มีกระจุกดาว กาแล็กซี่ เนบิวลาอะไรที่เรารู้จักกันใช่ไหมครับ Pulsar เป็นสิ่งที่มาเจอทีหลัง Pulsar เขาค้นพบว่ามันมีดาวดวงหนึ่งหรือกาแล็กซี่บางอันเนี่ยที่ส่งคลื่นพลังงานความเร็วสูงมา วึบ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 มาเป็นจังหวะจังหวะ แรงแล้วก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลย Pulsar เนี่ยมันจะเป็นลักษณะกลมๆแล้วก็เอ่อขนาดค่อนข้างใหญ่ เอ่ออยู่บนท้องฟ้าเลยทีเดียวเมื่อเมื่อเราทราบขนาดที่แท้จริงเนาะเอ่อเชื่อกันว่า Pulsar หลายๆอันหลายๆดวงคือหลุมดำมวลยิ่งยวดที่อยู่ใจกลางกาแล็กซี่และแผ่พลังงานออกมาซึ่งมักจะเป็นรังสี X นะครับ Pulsar เนี่ยคืออะไร อันนี้เขาบอกคล้ายๆกับดาวที่กระพริบปิดเปิดปิดเปิด เอ่อเขาก็เลยเรียกว่า pulse pulse ก็คือชีพจรนะ มันก็คือเต้นเหมือนชีพจรเราตุบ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 อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ Pulsar ก็จะหมุนรอบตัวเองที่เร็วมากๆ สปินไปทางซ้ายที สปินไปทางขวาทีนะ Pulsar ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆรูปนี้ เอ่อ มันจะมีแกนส่ายแล้วก็มีแกนแม่เหล็ก แกนแม่เหล็กก็จะส่ายไปทางซ้ายที ขวาที ซ้ายที ขวาทีอย่างนี้นะครับ ซึ่งการส่ายเนี่ยมันจะคล้ายๆกับประภาคารที่หมุนไปหมุนมาอย่างเร็วมากๆเป็นระดับวินาทีเลยก็เป็นไปได้นะเบอร์บางอันสั้นกว่าวินาทีก็มีได้เหมือนกัน Pulsar จัดว่าเป็นดาวที่แปลกมาก ในอดีตเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ปัจจุบันน่ะเชื่อกันว่า Pulsar คือดาวนิวตรอน หรืออาจจะเป็นหลุมดำซึ่งเป็นซากการระเบิดของดาวฤกษ์มวลมากนั่นเองนะครับ เอาล่ะ ทีนี้อันนี้เขาก็บอกว่าเอ่อยกตัวอย่างอย่างเช่นเอ่อ most mass most massive neutron star ก็คือเป็นดาวนิวตรอนขนาดใหญ่นะซึ่งมีขนาดประมาณ เอ่อสอง สองเท่าของมวลดวงอาทิตย์นะคือใหญ่มากๆเลย คิดดูนะ เฉพาะแกนดาวนิวตรอนเนี่ยตั้งสองเท่าของมวลดวงอาทิตย์คือเท่ากับดวงอาทิตย์สองดวงอ่ะ คร่าวๆนะใหญ่มากๆเลย ซึ่งแปลว่าดาวฤกษ์ตอนแรกที่มันก่อนจะระเบิดกลายเป็นดาวนิวตรอนเนี่ยมันต้องใหญ่กว่านี้มากๆเลยละครับ เอาล่ะ ทีนี้ไอ้เจ้า Pulsar เนี่ยก็จะ มัน spin เพราะอะไร ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะ spin แบบเร็วมากๆเป็นระดับแบบ เอ่อมิลลิวินาทีคือเล็กมากๆสั้นมากๆแป๊บเดียวเออเรามองครั้งหนึ่งเนี่ยมันกระพริบเป็นพันๆรอบเลยนะ จริงๆว่าว่าไปก็คล้ายๆดอท แอล อี ดี เหมือนกันเนาะอืม เอาล่ะ ทีนี้เขาก็ ในจากบทความนี้เขาก็จินตนาการเรื่องของ Pulsar ไว้ว่า Pulsar นี่ก็คือลักษณะเป็นคล้ายๆดาวนิวตรอนรูปด้านซ้ายนะ แล้วก็มีจานรวมมวลซึ่งไปขโมยมวลจากดาวฤกษ์ข้างๆเนี่ยดังดวงข้างขวาเนี่ยนะ แล้วก็มาฟอร์มออกมาเป็นจานรวมมวลสว่างๆ แล้วก็ปล่อยพวยแก๊สที่เป็นรังสีออกไปทางทางขั้วเหนือขั้วใต้ของมันเนาะ แล้วก็ส่ายไปมา ซึ่งเป็นอะไรที่แบบดูมีพลังงานและก็แรงโน้มถ่วงสูงมากๆเลยนะครับ เอ่อและข้อในนี้บทความนี้เขาก็กล่าวถึงว่า Pulsar เนี่ยก็ไม่ได้ปล่อยมาแต่แสงที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่า มันปล่อยคลื่นรังเอ่อคลื่นวิทยุ คลื่นรังสีอินฟราเรด คลื่น ยู วี คลื่นแกมมาเรย์ คลื่นรังสีเอ็กซเรย์ต่างๆได้หมดเลยเนาะอืม ซึ่งลักษณะอันนี้ที่เป็นจินตนาการของ Pulsar ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นั่นเอง มีสนามแม่เหล็กรุนแรง แล้วก็มีคลื่นรังสีแกมมารังสี X ที่รุนแรงมากๆเลย นี่ก็คือวัตถุที่แปลกมากๆบนท้องฟ้า ว่าแต่เขาค้นพบเจอได้ยังไง ส่วนใหญ่ Pulsar เขาเจอจาก Radio Telescope หรือกล้องโทรทัศน์วิทยุนะครับ แล้วก็มองดูจุดที่กระพริบปล่อยแสงปล่อยคลื่นวิทยุออกมาแรงๆนะครับ เอาล่ะ ยกตัวอย่างอย่างอันนี้นะครับ เป็นภาพบนท้องฟ้าที่แสดงแกมมาเรย์ Pulsar ก็คือเป็น Pulsar ที่ปล่อยรังสีแกมมามาอย่างรุนแรงนะ ทั่วแนวทางช้างเผือก เส้นแดงๆตรงกลางคือแนวทางช้างเผือก แล้วก็เส้นน้ำเงินไอแถบน้ำเงินข้างบนข้างล่างก็คือเป็นบริเวณท้องฟ้า ของทางช้างของของเรานะในยามค่ำคืน ถ้าเอาทางช้างเผือกไว้ตรงกลางเป็นสีแดงเนี่ย Pulsar ก็จะกระจายทั่วไปในแนวทางช้างเผือกนั่นเอง ซึ่งก็เห็นว่าเป็นสิบ สิบจุดเลยนะ เท่าที่เราค้นพบในปัจจุบัน อันนี้เป็นภาพจากเอ่อ Fermi Lab นะ ซึ่งเป็นการถ่ายรูปในรังสีแกมมานะครับ เอาละทีนี้ Pulsar เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงก็คือเอ่อ Pulsar เนี่ยเขาก็จะใช้บอกถึงคุณสมบัติของดาวนิวตรอนนะ ซึ่งเขาก็ ศึกษาจากเจ้า Pulsar นี่แหละว่ามันแบบทำไมมันถึงแน่นขนาดนี้ แล้วก็ นอกจากนั้นในนี้เขายังอธิบายไว้ว่าอาจจะมีดาวเคราะห์ที่เคยอยู่รอบๆ Pulsar หรืออดีตดาวฤกษ์นั่นก็อยู่แถวๆนี้เหมือนกันเนาะ จริงๆก็คือมีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่มากมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพจากกล้องโทรทัศน์จันทรา ซึ่งเป็นคลื่นรังสีเอ็กซเรย์ก็จะเป็น crab Pulsar หรือว่า Pulsar รูปปูนะ อันนี้ก็จะเห็นว่ามี มี Pulsar อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีจานรวมมวลปล่อยแก๊สปล่อยมวลสารมารอบๆเนาะเอาล่ะ Pulsar นี่เป็นวัตถุที่แปลกมากๆเลยนะครับ อย่างไรก็ตาม Pulsar เนี่ยก็มันพูดง่ายๆนะ สรุป หลังจากฟังมาตั้งนาน Pulsar ก็คือเอ่อน่าจะเป็นลักษณะของดาวนิวตรอน หรือว่าซากดาวระเบิดมวลมาก แล้วก็มีการแผ่รังสีแผ่พลังงานออกมาเอ่อเป็นชุกทุกช่วงคลื่นเลยนะครับ แล้วก็มีจานรวมมวลอะไรต่างๆ มีการ ปล่อยแสงเนื่องจากแกนมันส่าย ปล่อยเป็นระดับ หนึ่งพัน ครั้ง ต่อ หนึ่ง วินาที ซึ่งเร็วมากๆ แลดูคล้ายๆประภาคารบนท้องฟ้าเลยทีเดียว คลิปนี้ก็จะขอเล่าสั้นๆเรื่อง Pulsar ประมาณนี้ หากใครต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมลองไปอ่านเพิ่มเติมอีกทีนะครับ อีกศัพท์อีกคำหนึ่งที่คล้ายๆว่า Pulsar นั่นคือ quasar นะ quasar ก็จะเป็นลักษณะคำที่ใกล้เคียงกับ Pulsar เนาะ ซึ่งซึ่งมักจะหมายถึง กาแล็กซีที่มีมวลเยอะๆมากๆ แผ่พลังงานสูงมากๆ แล้วก็อยู่ไกลมากๆเลยนะครับ ซึ่งบางที Pulsar กับ Quasar ก็ซ้อนๆกันอยู่นะครับ โอเค ซึ่งวันนี้เราจะขอเล่าแต่ Pulsar ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ